สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ ดอกไม้ก็จะเบิกบานนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่เบิกบานนะ เบ่งบาน อ๋อ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นภาพของร้านดอกไม้เล็กๆนะคะ เป็นร้านที่อยู่ข้างถนนค่ะ เป็นร้านที่อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองโกลกาตาประเทศอินเดีย แอดเก็บภาพมาฝากทุกๆคนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยเห็นไหม ก็รู้แหละ บางคนอาจจะแอบบ่นในใจนะ แอดอ่ะ เอะอะอะไรก็เอาดอกไม้มาลง เอะอะอะไรก็เอาดอกไม้มาลง ก็มันอดใจไม่ไหวอะค่ะ มันสวยซะเหลือเกินเนาะ เป็นผู้หญิงอะเราก็ชอบดอกไม้ไหมล่ะ เออ ก็อันเนี้ยค่ะ เอามาฝากเนาะ เลือกเอาเวลา ตอนที่ลงเนี่ย เลือกเวลาเช้าด้วย เหมือนกับว่าให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่มันแบบสดใสเบ่งบานเหมือนกับดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ดูภาพสวยๆแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะปล่อยเสียงและ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดนิดนึง แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะมีคลิปดีๆ สนุกๆ แบบเนี้ยมาอีกเยอะเลย เป็นข้อมูลที่น้อยคนจะได้รู้นะคะ เกี่ยวกับประเทศอินเดีย เป็นข้อมูลลึกๆเลย เอาล่ะค่ะ รักอินเดีย ชอบอินเดีย อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอินเดีย ติดตามช่องนี้ค่ะ สะใภ้โกลกาตา Kolkata Housewife วันนี้แอดไปก่อนค่ะ Namaste tata บ๊ายบาย
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.